อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาหม้อดูนะครับ อันนี้เราจะตั้งเดี๋ยวเรามาดูนะครับ แม่ลำดวนใส่เห็ดนะครับนี่เราก็จะใส่เห็ดนะครับเห็ดละโงกเหลืองนะครับเห็ดละโงกเหลืองละโงกเหลืองกินมากทุกคน
สวยด้วย
นะ อ่ะจะตัดยังไงนะครับ
อ้าวเสร็จแล้ว
ค่อยวาง สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
อ่านะครับ วันนี้นะครับเราก็เข้าครัวอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผมแล้วก็แม่ลำดวนครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำเมนูอาหารตามฤดูกาลใช่ไหมแม่
ได้
วันนี้มีอะไรแม่
แกงเห็ดละโงก
แกงเห็ดละโงกโอ้โห
ถ้าเป็นทางเหนือเพิ่นก็จะว่าแกงเห็ดกะลันกะเหลือง
แล้วครับ
อืม
ยังไงแม่
อีสานเขาเรียกเห็ดกะโงก
อีสานเขาเรียกว่าเห็ดละโงกอ่ะโชว์นะครับ
เออเห็ดละโงก
โชว์นะโอ้ อันนี้คือเห็ดละโงก
อ่า
อันนี้เก็บมาหรือซื้อมาเนี่ย
ซื้อมาแล้วเห็ดเห็ดโคนนี่เอาที่บ้าน
นะแม่ ยกมือนะครับ ยกมือหน่อยครับยกมือนะอ๋อ
เนี่ย
อันนี้คือเห็ดโคนนะครับ
อ่า
อ๋อเห็ดโคน
เก็บที่บ้านเมื่อเช้า
แล้วครับ แล้วเห็ดละโงก เห็ดละโงกนี้เป็นเห็ดดอกอ่อนๆนะแม่เนาะ
อ่า มีเหลืองมีขาว
มีเหลืองมีขาวเป็นเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาว
แต่ทางเหนือเขาเรียกว่าเห็ดกะลันกะเหลือง
เห็ดอีกทีได้ไหม
กะหล่ำกะเหลือง
กะลันกะเหลืองนะครับ
อ่า
อันนี้คือเราซื้อมาใน
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะครับ ในราคาที่เท่าไหร่แม่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท วันนี้แม่ลำดวนจะมาทำเมนูอะไรครับวันนี้
แกงทางเหนือ
เป็นแกงทางเหนือเหรอโอเค
อ่าแกงใส่ใบก้มก้อ
อ่ะ เป็นแกงใส่ใบก้อมก้อ ถ้าเกิดทางภาคกลางเขาเรียกใบอะไร
ใบอีตู
วันนี้เราจะแกงมีใส่ผักอะไรบ้างแม่วันนี้
ใส่ผักก้มก้อ
ก้อมก้อ
ทางเหนือห้องก้มก้อ
อ๋อ อันนี้คือภาษาภาคเหนือนะ
ภาษาภาคเหนือ
นะฮะอ่าฮะถ้าเกิดอีสานก็จะเป็นแนวผัก
ผัก อีตู
ผักอีตูนะครับใช่ใช่แต่ทางภาคภาคเหนือก็จะไม่เหมือนกันนะแม่เนาะ
อ่า ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะขอดูแม่เป็นผักยังไงแม่โอ้อ๋อคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใบบังลักอะไรเนี่ย
อ่าคล้ายๆคล้ายๆ
คล้าย
โอเค แล้วก็มีอะไรต่อครับแม่เนี้ย ยกโชว์เลยครับ
มีพริก
มีพริก อันนี้ต้องเป็นพริกพริกโดดเหรอเขาเรียกว่าเป็นพริกโดดนะครับ
อ่า
ที่ละ
พริกพริกกะเหรี่ยงอ่ะเม็ดใหญ่หน่อย
พริกกะเหรี่ยง อ๋อเป็นพริกกะเหรี่ยงนะฮะเม็ดใหญ่หน่อยโอเค
อ่า
แล้วก็มีอะไรต่อครับแม่
มีกระเทียม
กระเทียมกระเทียมประมาณเท่าไหร่แม่เนี่ยหน่อยเดียว
กระเทียมสักสิบกีบ
อ่าสิบกีบนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วแต่เราจะใส่แล้วก็มีนะครับ
หอมแดง
อ่า หัวหอมแดง หัวหอมแดงครับ
อ่า
อันนี้คือเราจะจะมาตำน้ำพริกใช่ไหมเนาะ
จะมาตำน้ำพริก
แล้วก็มีอะไรอีกครับแม่
ตะไคร้
ตะไคร้ประมาณสองหัว
อ่า สองหัว
สองหัวสามหัวก็ใส่ได้ไหมเนาะ
อ่า ยิ่งตะไคร้เยอะยิ่งอร่อยแกงเห็ด
แล้วครับ
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแกงเห็ดมีอะไรบ้างแม่
อ่ะเดี๋ยวเครื่องปรุงที่เราจะใส่
ปลาร้าขาดไม่ได้
ปลา เหรอปลาร้า
อ่า
อันนี้เป็นปลาร้าโม่เหรอแม่
ปลาร้าสับไปแล้ว
อ๋อเป็นปลาร้าสับที่ไว้แล้วนะครับแล้วก็มีอะไรต่อครับ
ปลาร้าสับไปแล้ว เดี๋ยวเครื่องปรุงก็มีรสดี
อ่ามีรสดีด้วยแล้วก็มี
ชูรส
ชูรสนะครับที่ขาดไม่ได้นะฮะ
อ่า แค่นี้เครื่องปรุงมีแค่นี้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับว่าเราจะเริ่มต้นทำยังไงกันก่อนใช่ไหมเนาะ
เริ่มต้นต้องตั้งน้ำก่อน น้ำแกง
นะ โอเคเดี๋ยวเรามาตั้งหม้อแกงนะครับวันนี้เราใช้หม้อใบเล็กนะ
หม้อใบเล็ก
<laughs> นะฮะคือการแกงแกงเห็ดเนี่ยละโงกนี้มันจะยุบไหมนะ
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ แย่เลยนะ ถ้าใส่น้ำเยอะใส่พอดี
นะฮะ อ่าอันนี้คือใส่น้ำนิดเดียวนะฮะ
เดี๋ยวน้ำเห็ดจะออกมาอีก
ใช่ ต้องบอกอ่าทุกคนก่อนครับว่าแกงเห็ดละโงกนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะแม่เนาะ
อ่า ไม่เหมือนกัน
อ่านะฮะก็บางที่บางที่เขาก็ตำน้ำพริกก่อนนะแม่นะก่อนที่จะมาตั้งใช่ป่ะ
อ่า ทางเหนือของเรานี่ เดี๋ยวต้องตำน้ำพริกใส่ ถ้าเป็นอีสานนี่ เขาจะทุบหัวหอมพริก แล้วก็ตะไคร้มาใส่ไม่ต้องตำ
อ่า อ่า
ถ้าเป็นอีสานนะ
มันจะต่างกันใช่ไหม
มันจะต่างกัน
อ่าโอเคแม่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ
เราจะมาตำ
ของของสูตรทางภาคเหนือดีกว่า
ของทางเหนือ มาคือภาคเหนือ
อ่ามาครับ
ก่อนอื่นเราต้องหั่นตะไคร้
ยังไงแม่
หั่นตะไคร้ไว้ใส่ตำ
หั่นตะไคร้ก่อน อ่ามาทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูแม่ลำดวนทำนะครับนี่ ตะไคร้นี้เราต้องหั่นนะครับไม่งั้นมันตำไม่แหลกนะแม่เนาะ
ตำไม่แหลก
อ่านะฮะ นะ
สองหัวนะ
อ่านะครับเราก็จะใส่แค่สองหัวนะแม่ลำดวนบอกว่าพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะโอเค
อืม ใส่ครกเลย
ใส่ครกเลยนะครับนี่ อ่านะ แล้วต่อแม่
ตำ
ตำก่อน อ่าตำก่อนนะครับทุกคน นี่ต่อไปกระเทียมโชว์นะครับอ่ากระเทียมนะครับ
กระเทียม กระเทียม ใส่กระเทียม
อ่าใส่กระเทียมเลย อ่าตำก่อนนะครับ เราจะไม่ใส่ทีเดียวเพราะมันจะตำตำยากเลยเนาะ
อืมตำให้ละเอียดเป็นอย่าง
อ่า อ่าโอเค ต่อไปใส่ได้ไหม
ใส่หัวหอมเลย
ใส่หอม
ใส่หอมแดง
อ่าใส่หอมแดงนะครับที่เราแกะไว้นี่ อัตราส่วนขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของอ่าของเห็ดที่เรามีเยอะมีน้อย
อ่า รสจัดใครชอบรสจัดมากๆก็เพิ่มได้
ใช่ป่ะครับนี่นะ
เพิ่มพริกเพิ่มอะไรได้หมดอะ
อ่า เนี่ยอ่า
ต่อไปเราใส่พริก
อ่าต่อไปเราก็จะใส่พริกนะครับ
เอาก้านออกก่อน
นะเอาก้านก่อนนะ ขอจัดจ้านนะแม่
จัดจ้าน
จัดจ้านนะชอบชอบเผ็ดๆมันจะได้อร่อย
ถ้าเป็นอีสานเนี่ยเขาลอยลูกโดดเลยนะ เพราะเขาทุบพริกใส่ไงเขาไม่ได้โขลกอย่างเรา
นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นพริกเป็นพริกที่ที่พริกกะเหรี่ยงที่เขาชอบใส่แกงประมาณนี้นะเนาะสิบเม็ดไหมเนาะ
พริกกะเหรี่ยงพริกขาว อ่า อีกอีกสักสามไม่กลัวไม่เผ็ด
อ่า นะก็ไม่เผ็ดอ่าสิบสิบห้าเม็ดขึ้นไปนะแล้วแต่เรา
อ่ะสิบห้าเม็ดเด้อ
นะครับแล้วแต่เราชอบนะทุกคนนะครับ
อืม
นี่ อันนี้คือเครื่องแกงที่เราจะแกงใส่เห็ดก็มีแค่นี้ไหมเนาะ
แค่นี้เดี๋ยวเรียงปลาร้า
อ่าเดี๋ยวใส่ปลาร้าทีหลัง เนี่ยตำพริกก่อน
ถ้าเป็นอีสานไม่เละแล้วก็ละ
ใช่ไหมครับ
อืม
เอาแบบหยาบๆไม่ต้อง
ทางเหนือนี่หยาบหยาบไม่ละเอียดเท่าไหร่
เนี่ย ใช่
เดี๋ยวยายใส่ปลาร้าก่อน
อ่าต่อไปนะครับเราก็จะใส่ปลาร้าประมาณเท่าไหร่แม่
ช้อนช้อนพูนพูน
ช้อนพูนๆนะฮะประมาณนี้ครับ
ปลาร้าเออ
นี่ โอเคนะแล้วก็ตามต่อ โอ้สุดยอด บางคนก็ไม่ตามก็ใส่หม้อเลย
เขาทุบใส่เลยอีสานอ่ะ
<laughs> แบบ ทุบใส่เลยฮะ
เขาใส่น้ำปลาร้าเพิ่มไปอย่างเดียว
ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเครื่องแกง
อ้าวพอแล้วนะประมาณละเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้ำแกงที่เดือดเดือด
อ่ามาแล้วครับ
เดือดได้ยัง
นี่ฮะ พริกแกงที่จะ
<laughs>
พริกแกงเห็ดเราก็จะประมาณนี้ครับก็จะหยาบๆหน่อยนะครับใช่ป่ะ
อ่า หยาบหน่อยเอาน้ำเดือดแล้วใส่
อ่า อ่าน้ำเดือดนะครับเราก็จะใส่
อ่าใส่น้ำพริกลงไปละ
น้ำพริกแกงเห็ดไปเลยครับ นี่ อืม
อืม
อ่าแล้วก็โครนครับเนี่ยไม่กลิ่นหอมตะไคร้ไหมเนาะ
เดี๋ยวน้ำเห็ดจะออกมาเราอย่าใส่น้ำเยอะ
นะฮะใช่ คือแกงเห็ดห้ามใส่น้ำเยอะนะทุกคนนะใส่น้ำแค่นิดเดียวถ้าเกิดใส่น้ำเยอะไม่ได้นะครับมันจะท่วมมันจะเยอะเพราะเห็ดมันจะยุบ
อ่า อ่าเราจะใส่เห็ดแล้วนะ
อ่ะมาดูนะครับ
ใส่เห็ดแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แม่ลำดวนใส่เห็ดนะครับนี่เราก็จะใส่เห็ดนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ เห็ดเยอะนะครับแต่น้ำน้อยแต่ดูตอน
เดี๋ยวน้ำเห็ดออกมาไง
นะฮะเดี๋ยวน้ำเห็ดออกมานะครับดูนะครับตอนนี้ โอ้ น่ากินมากไหมเนาะ
โอ้เห็ดอ่อนๆทั้งนั้นใหม่ๆทั้งนั้น
ใช่
เขาเพิ่งจะเอาขึ้นมาจาก
เขาเรียกว่าอาหารตามฤดูกาลแม่ นี่ครับเห็ดเห็ดละโงกเหลืองนะเห็ดละโงกเหลืองละโงกเหลือง แล้วก็มีนี่ด้วยนี่อันนี้คือเก็บจากสวนนะ
เห็ดโคน
เห็ดโคนนี่เก็บจากสวนครับดอกใหญ่ๆนะทุกคน ว้าวนะ น่าทานมากเลยแม่ นี่
โต
อืม
ต่อยโคนลงน้ำ
นะครับหลังจากที่เราเอาเห็ดใส่ไปปุ๊บเราก็ต้องคนนะครับคือกดให้มันลงน้ำก่อนนะฮะ นี่ทุกคนโอ้
ถ้าไม่ใช่หน้ามันก็ไม่ได้กินปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง
ใช่ไหมแม่
ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง
นะ เฉพาะหน้าเห็ดนะครับทุกคน
ตามฤดูกาล
อ่าเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อแล้วก็ให้มันยุบลงไปนะครับทุกคนครับ
น้ำออกยัง
นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาหม้อดูนะครับ อันนี้เราจะตั้งไว้ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะแม่นะ
อ่า
สิบสิบถึงสิบห้า
สิบนาทีอ่ะ
นะประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับในการแกงเห็ดนะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้คือเราก็รอให้มันเห็ดมันยุบอย่างเดียว
เอาเราปรุงเครื่องนะ
นะ อ่ะแม่ เห็ดก็เริ่มยุบแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องนะครับ เครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างแม่วันนี้
ชูรส
ชูรสนะครับเราก็จะมาเติมชูรสนะ
หนึ่งช้อนชา
อ่าชูรสนะครับ แล้วก็ต่อด้วย
รสดี
รสดีนะครับ
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้โหโคตรง่ายเลยแกงเห็ดใช่ไหมเนาะ
ง่ายกว่าอะไร
จริงๆคือมันมันมันก็มีอะไรนะครับดูแกงเห็ด
น่ากินเนี่ย
ใช่ไหมครับนี่
เวลาเราแกงไปสีเหลืองมันจะจืดไป
นะฮะ
สีมันจะอ่อน
เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้เห็ดครึ่งหม้อตอนนี้เหลือแค่นิดเดียว
น้ำออกมาเห็นไหมเยอะเลย
ใช่
เดี๋ยวเราใส่ใบ
นี่ฮะ
เดี๋ยวสุกเลยใส่ใบเนี่ย
เนี่ยทุกคนครับก็ สังเกตนะครับเห็ด แป๊บเดียวครับสิบนาทีแล้วนะครับ ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ อืม เดือดน่ากินมากเลยแม่ เห็นครับ เห็ด มันอ่อนนะฮะเห็ดอ่อน นี่
เห็ดใหม่เห็ดใหม่แกงอร่อย
ใช่เห็ดใหม่นะครับ แกง
เก็บมาใหม่ๆเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราลอง
อ้าวเสร็จแล้วนะ
ละ
แกงเดี๋ยวมันจะเละมา
อ่ะเนี่ยโอเคเริ่มสุกแล้วปุ๊บเราก็จะมาขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมแม่
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกุ้มก้อ
อ่าจัดไป
ขาดไม่ได้เลยนะถ้าขาดใส่แกงเห็ดแล้วหมดท่าเลยเนี่ย
ไม่ได้ไหม อ่านะใส่นี่
โอ้ น่าอร่อย
อ่า เราก็จะคนกดลงไปนะครับ ดูสีสันน่าทานมากเลย
หอมอยากให้เห็นตอนนี้หอม
นะ
น่ากินจังเลย
น่ากินไหมเนาะ
อ่าเสร็จแล้ว
หอม นี่
ปิดไฟได้แล้ว
อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะเราก็จะปิดไฟนะทุกคนครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะตักขึ้นละ
โอ้สุดยอดเนี่ย น่ากินมากทุกคน
สวยด้วย
นะ นี่ฮะ โอ้ ดูฮะ ง่ายๆไหมนะแกเห็นไหมเนาะ
อ่าง่าย
ง่ายๆ อันนี้เห็ดหนึ่งโลนะทุกคนนะ
ๆโลหนึ่งเหลือนิดเดียวเหลือประมาณครึ่งโล
เหลือเหลือนิดเดียว เนี่ย
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
นะฮะ เออ
อ่ะเดี๋ยวตักใส่ชาม
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะตักยังไงนะครับ นี่
น่ากินจังเลย
โอ้โหน่ากินมากแม่
อ้าว อ้าวนี่จีตุมๆเลย อ้าวเสร็จแล้ว อ้าว เสร็จแล้วเจ้าแกงเห็ดกะลันกะเหลียงหรือเห็ดละโงก อ้าวอย่าลืมกดติดตามช่องเชฟต๋อยพาเพลิน ล้ำแต้ๆหนาสุดยอด
นะ